เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่สองร้อยแปดสิบแปดนะซึ่งวันนี้หลวงพี่จะได้มาอ่านในพระไตรปิฎก เล่มที่หกสิบสาม ฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งก็เป็นเรื่องราวของเตมียชาดกมหามโหสถชาดกนะ มหาชนก ชาดก นะซึ่งก็ เกี่ยวข้องกับ เนื้อหาที่เอามาใช้ได้กับ ชีวิตประจำวัน นะเช่นใน เตมียชาดกนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่ให้เราเนี่ยได้เห็นถึงความเป็นจริงของชีวิตของการ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปว่าทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย นะที่มีถ้อยคำว่าผลไม้ที่สุกแล้วเนี่ยนะย่อมเกิดภัย แต่การหล่นเป็นนิจฉันใดเนี่ย สัตว์ทั้งหลายที่เกิดแล้วเนี่ยก็ย่อมมีภัยแต่ความตายเป็นนิจฉันนั้นเหมือนกัน เพราะนั้นชนเป็นอันมากเนี่ยเห็นกันอยู่ในเวลาเช้านะบาง พวกนะพอตกเย็นก็ไม่เห็นกันละนะ ชนเป็นอันมากเห็นอยู่ตอนเย็นนะพอตอนเช้าก็ ไม่เห็นกันละ เพราะนั้นก็ขอให้เรานั้นอยู่ในความ ไม่ประมาทนะ หรือ ในเรื่องราวของความ ไม่ประมาททั้งในโลกนี้แล้วก็ โลกหน้าด้วยเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ตายแล้วเราจะไปไหน ในมโหสถชาดกได้มีถ้อยคำว่าคนเขาเนี่ยเห็น แต่โลกนี้ไม่เห็นโลกหน้านะยึดแต่ยึดเอาแต่โทษในโลก นะ ทั้งสองนะเพราะนั้น คนมีปัญญา มีความเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตเนี่ย ก็ย่อมประสบความสำเร็จ ได้ เหล่านี้เป็นต้นนะ หรือแม้แต่ในเรื่องราวของการมีความเพียรของมหาชนก นะก็มีถ้อยคำว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิต พึงพยายามอยู่เรื่อยไปนะไม่พึงเบื่อหน่าย นะในการ ทำงานทั้งหลายนะ เพราะว่า ถ้าเราตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่สุดความสามารถแล้วเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดไป หรือแม้แต่ในเรื่องราวของ เอ่อ การที่ให้เรานั้นเนี่ยมีจิตใจที่ร่มเย็น อย่ามีจิตใจที่เล่าร้อนนะเหมือน เอ่อ เตาเผาเหล็กที่มันร้อนอยู่ภายใน แต่ภายนอก ไม่ร้อนเหล่านี้เป็นต้น แต่วันนั้น ในวิชาชีวิตที่เราคุยกันมาถึงสองร้อยแปดสิบแปดตอนแล้วในวันนี้เนี่ย จุดประสงค์ของหลวงพี่ก็คือเพื่อให้พวกเราได้มีความเข้าใจ นะในการดำรงชีวิตมีทักษะในการดำรงชีวิตมีข้อคิดในการดำรงชีวิต นะ ซึ่งก็เอาเนื้อหาของพระไตรปิฎกนี่แหละมาเป็นหลัก นะ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนให้เราแบบว่า เอ่อหมั่นทำความดี นะทำตัวให้มีคุณค่านะต่อโลกใบนี้นะเป็นประโยชน์แก่โลกเป็นประโยชน์แก่ชนหมู่มากอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้น คนเรานั้นก็มีทางเลือกของการดำรงชีวิตว่าเราจะเลือกดำเนินชีวิตไปอย่างไร นะ โลกใบนี้เหมือนเป็นห้องเรียนที่เราจะต้องเอ่อมีการ เรียนรู้สัมผัส รับผลกระทบของ ทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เราจะต้องประสบพบเจอให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยได้เป็น บทเรียนของการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความ ผิดหวังหรือความสมหวังความอกหัก ความน้อยเนื้อต่ำใจอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นบางครั้งชีวิตของเราบางทีเราก็ เราไปตัดสินผู้อื่นโดยโดยเรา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 ก็ไม่รู้ตัวนะแล้วบางทีเราตัดสินไปในทาง ที่ไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นกรรมติดตัวเรา เพราะนั้นก็ขอให้เรานั้นเนี่ยได้มี หลักแห่งเมตตาธรรมอยู่ในจิตใจมีจิตใจที่ สามารถที่จะชื่นชมให้เกียรติผู้อื่นนะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน นะ มีความ องอาจกล้าหาญนะในสิ่งที่ได้กระทำไปนะและมีความเชื่อมั่นใน ความสามารถของของตัวเราเองนะเพราะว่า ชีวิตนั้นเนี่ย ถ้าเราจะหาความสุขเนี่ยความสุขมันก็มีอยู่ได้ตรงหน้าเราเพียงแค่เราไม่เจ็บป่วย นะก็ถือว่าเป็นความสุขเป็นความ โชคดีแล้วนะเพราะว่าใน ชีวิตคนเรามันประกอบไปด้วยกายและจิตที่ว่านอกเหนือจากการรักษาสุขภาพกายแล้วเนี่ยสุขภาพใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่เรา เราจะต้อง เอ่อให้ความสำคัญอย่างมากมองโลกในแง่ดีไม่คิดมากนะอย่างเมื่อวานนี้หลวงพี่วันวันซืนนี้หลวงพี่อ่านในเรื่องของได้คุยถึงความสุขของคนเดนมาร์กคนเดนมาร์กเป็นเป็นคนที่มีความสุขแบบน่าจะประเภทที่หนึ่งที่สองของโลกอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าความเป็นคนมองโลกในแง่ดีของคนเดนมาร์กนี่แหละทำให้เขามีความสุข วันนี้ก็ได้อ่านหนังสือเจออีกคนของนักเขียนชาวญี่ปุ่นก็บอกว่าคนที่มองโลกในแง่ดีเนี่ยจะทำงานได้เก่ง คือสามารถที่จะใช้เงินใช้คนได้อย่างไว้วางใจได้อ่ะคือไม่คอยมุ่งจับผิดหรือว่าไม่ไว้วางใจว่าเฮ้ยมันจะหักหลังเราเปล่ามันจะเอาเปรียบเราเปล่าวันข้างหน้ามันจะแบบไปเอ่อทำงานนี้แทนเรามาเป็นคู่แข่งเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเราไปมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยมันก็เลยทำให้บางทีแบบ การให้เทคนิคแก่ลูกน้องมันก็มีไม่มากเท่าที่ควรผลของการทำงานเป็นทีมมันก็บางทีมันก็ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบ ถึงจุดมุ่งหมายนักอ่ะเพราะฉะนั้น ในความสุขของการให้ความเมตตาความกรุณาการมีอารมณ์ที่เบิกบานนะลื่นไหล ไปตามกระแสแห่งโลกโดยมีสติกำกับนะ ทำสิ่งที่มีประโยชน์แก่โลกใบนี้เนี่ย พี่ว่ามัน มันเป็นสิ่งที่งดงามหรือแม้แต่การ บำรุงรักษาตัวเรา นะทั้งกายใจเนี่ย นะประดุจว่าเราเป็นคนสำคัญนะ เพราะว่าโอ้โหบางทีหลวงพี่เห็นคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยเขาเป็นคนที่ประหยัดมากๆเลยนะคือแบบไม่กินไม่อะไรเลยเพื่อจะเอาเงินให้ลูก แล้วเป็นไงให้เงินลูกลูกเอาไปเสพยาเสพติดไงโอ้มันเป็นอะไรที่ชอกช้ำหัวใจ นะเพราะฉะนั้นแบบ ขอให้เรา อันนี้นักเขียนนักจิตวิทยาชาวญี่ปุ่นบอกว่าเราต้อง ปฏิบัติตัวเราเหมือนกับเราเป็นคนสำคัญคนหนึ่งเหมือนกันที่จะดูแลสุขภาพของเราไม่ใช่ว่าโหประหยัดเพื่อคนอื่นทั้งหมดมันก็ไม่ใช่อ่ะเนาะเพราะว่าเหมือนอย่างเราถ้าเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยไปกับเด็กเนี่ย ถ้าเกิดว่าต้องใช้หน้ากากออกซิเจนเนี่ยเขาประกาศเลยว่าต้องใส่จมูกเราก่อนแล้วถึงจะใส่ให้เด็กถ้าไปใส่มัวใส่ให้เด็กเราก็ อาจจะไม่ทันตายพอดีหรือว่าไม่ทันได้ใส่ด้วยเราก็เสร็จแล้วเพราะฉะนั้นต้องใส่ให้เราให้เราได้ช่วยตัวเองได้ก่อนแล้วเราก็ได้ช่วย ผู้อื่นอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นความไม่คิดมากความเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีนะความดื่มด่ำนะกับการที่ยอมรับตัวเองได้นะ มีเหนื่อยก็พักผ่อนนะ เครียดก็หยุดบ้างอยากเที่ยวก็เที่ยวอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นใน การดำรงชีวิตต่างๆที่ เราจะต้องประสบพบเจอเนี่ยเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตนะอย่างในเตมียชาดกเป็นเรื่องราวที่ว่าเออมัน มันคนเราทุกคนมันก็ต้องตายภัยแห่งความตายมันก็ต้องเกิดด้วยกันทุกคนก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะ ว่า ผลไม้ที่สุกแล้วย่อมเกิด ภัยแต่การหล่นเป็นนิจฉันใดสัตว์ทั้งหลายที่เกิดแล้วย่อมมีภัยแต่ความตายเป็นนิจฉันนั้น ชนเป็นอันมากเห็นกันอยู่ในเวลาเช้าบางพวกพอตกเวลาเย็นก็ไม่เห็นกันชนเป็นอันมากเห็นกันอยู่ในเวลาเย็นบางพวกพอถึงเวลาเช้าก็ไม่เห็นกันเพราะฉะนั้นบางทีคนเรามันก็ ตายได้ทุกเวลาแล้วไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ด้วยนะเพราะฉะนั้นขอให้เราได้ทำจิตใจให้มีความเบิกบานอย่าได้มีความร้อนรุ่มในใจมากมายเหมือนกับเตาหลอมเหล็กในมโหสถชาดก นะ ซึ่งในมโหสถชาดกก็มีถ้อยคำที่จะสอนเตือนใจเราว่า เออ เราเป็นเหมือนถูกไฟไหม้กลางแดดนะไม่ได้บรรลุถึงความเย็นใจเตาของช่างเหล็กเผาไหม้ภายในไม่เผาไหม้ภายนอกฉันใดใจของเราย่อมเล่าร้อนอยู่ภายในไม่ปรากฏออกมาภายนอกเพราะฉะนั้นบางทีเราเห็นคนที่แบบว่าเขา เขาเหมือนไม่ทุกข์แต่ว่าข้างในบางทีเขาร้อนรุ่มก็มีต่างๆเหล่านี้เป็นต้นหรือแม้แต่ในการทำงานใดๆที่จะต้องมีความภาคเพียรเหมือนอย่างพระมหาชนกที่นางมณีเมฆที่ขนาดว่ายอยู่ในมหาสมุทรแล้วนางมณีเมขลาซึ่งเป็นเทพธิดาที่รักษามหาสมุทรเนี่ย ตั้งจะลงจะมาช่วยแต่ก็ลองใจนะถามว่าเอ๊ะทำไม เออคนอะไรอ่ะแบบว่ายน้ำอยู่ได้ถึงเจ็ดวันทั้งที่ไม่เห็นฝั่งเออจะว่าไปทำไมมหาชนกก็เลยบอกว่าเอ่อความพยายามเนี่ยเราจะพึงพยายามอยู่ด้อมไปในพระไตรปิฎกเล่มนี้ก็บอกว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิตเนี่ยพึงจะต้องเอ่อ มีความพยายามอยู่อยู่เสมอนะสู้ไปอย่างถึงที่สุดนะพยายามอย่างถึงที่สุดแล้วมันจะเป็นยังไงก็ให้มันเป็นไปนะในเหมือนในอิทธิบาทสี่ฉันทวิริยะจิตตวิมังสานะ บุรุษผู้เป็นบัณฑิตพึงพยายามเรื่อยไปไม่พึงเบื่อหน่าย เราเห็นตนเองถูกอุ้มจากน้ำขึ้นสู่บกนรชนผู้มีปัญญาแม้ได้รับทุกข์แล้วก็ไม่พึงตัดความหวังที่จะถึงความสุขนะคือต้องมีกำลังใจอ่ะนะคนเราต้องมีเอ่อมีกำลังใจนะมีแก่นแห่งใจของตัวเองแก่นแห่งศีลธรรมนะ เพราะชีวิตคนเราเราจะไปหา แก่นจากต้นกล้วยได้ไงต้นกล้วยไม่มีแก่นนะในพระไตรปิฎกเล่มนี้ก็ยังมีพูดถึงในเรื่องต้นกล้วยไม่มีแก่นไว้นะ ก็บอกว่า บุคคลแสวงหาแก่นของต้นกล้วยย่อมไม่ได้ฉันใดเราทั้งหลายแสวงหาอุบายเพื่อพ้นจากความทุกข์ ก็ย่อมไม่ไม่ไม่สามารถกระทำได้จากนั้นจะใช้ทางลัด นะบนบานศาลกล่าวอย่างเดียวมันแล้วไม่ทำงานไม่ใช่นะรอเลขหวยอย่างเดียวมันไม่ใช่ นะแล้วอย่างเลขหวยอาจารย์ให้หวยเนี่ย มันถึงแม้ว่าไอ้ไอ้ลูกหวยไอ้คนที่ได้รับเลขจากเราไปมันจะถูกหวยก็จริงอ่ะ แต่ว่า มันเป็นการทำร้ายเจ้ามือนะ มันมันเป็นการทำร้ายเจ้ามือหรือว่าถ้าให้ไปแล้วมันผิด มันก็เป็นการทำร้ายไอ้คนที่เราให้เลขไปอีก เพราะนั้นแบบ บางทีเห็นอาจารย์ใบ้หวยแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจมันไม่มันไม่ใช่อ่ะนะการหาแก่น ของชีวิตแก่นของความสุขเนี่ย นะเราจะใช้อุบายทางลัดดลมาหนานกล่าวไม่ได้นะเหมือนกับหาแก่นจากต้นกล้วยมัน มันไม่มีหรอกนี่ว่าพระไตรปิฎกเล่มนี้ก็แบบ เอ่อกล่าวไว้อย่างดีหรือในมโหสถชาดกที่บอกว่าถึงในเรื่องเอ่อคนเขาเห็นแต่โลกนี้ไม่เห็นโลกหน้าคือแบบไม่ ไม่ไม่มีการที่จะสั่งสม คุณงามความดีบุญกุศลเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเอ่อประมาทของชีวิตแล้วนะ ก็มีถ้อยคำว่า คนเขาเห็นแต่โลกนี้ไม่เห็นโลกหน้ายึดเอาแต่โทษในโลกทั้งสองข้าพระองค์เห็นความเหล่านี้จึงกราบทูลว่าคนมีปัญญาประเสริฐแต่คนเขา มียศจะประเสริฐอะไรคนเขลาในนี้ไม่ให้หมายถึงคนโง่แบบอ่ะเรียนหนังสือแบบได้ที่โหลหรือว่าเรียนแล้วสอบตกแล้วสอบตกอีก อันนี้ไม่ใช่นะคนเขลานี่หมายถึงว่าเขลาแบบว่าไม่รู้เรื่องราวในการดำรงชีวิตอ่ะแบบแบบคิดว่าอบายมุขเป็นสิ่งดีอวิชชาเป็นสิ่งดีนะการแบบเล่นการพนันเป็นสิ่งดี นะ เนี่ยถือว่าเป็นคนเขลาตามหลักในพุทธศาสนานะส่วนคนมีปัญญาในพุทธศาสนาคือคนที่เข้าใจนะเข้าใจในวิชาในความจริงของชีวิตในอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะว่า ทุกข์เกิดจากความไม่เป็นเพราะความไม่สบายกายไม่สบายใจนะเหตุแห่งทุกข์คือสมุทัยเกิดจากความโลภความโกรธความหลงอะไรต่างๆนะความดับทุกข์ก็มีในเรื่องของความเห็นชอบสัมมาทิฏฐิอย่างเงี้ยหรือว่าความภาคเพียร นะการประกอบอาชีพที่สุจริตอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีปัญญานะไม่ใช่ว่าคนมีปัญญาจบปริญญาเอกด็อกเตอร์ไม่ใช่อันนั้นมันเป็นเรื่องของทางโลก นะเป็นเรื่องของทางโลกมันไม่ใช่เกี่ยวกับทางธรรมซึ่งบางทีถ้าหากว่าเขาจบปริญญาเอกทางโลกแต่ว่าเขาเอาใช้ความรู้ความสามารถที่จะไปเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์เนี่ย มันก็ มันก็ไม่ถูกต้องอ่ะนะมันก็ไม่ถูกต้องมันก็เป็นบาปในพุทธศาสนาเพราะว่า คนทำกรรมอันใดไว้พระเจ้าก็ทรงตรัสว่าก็ย่อมย่อมได้รับผลของ กรรมนั้นเพราะฉะนั้นในการดำรงชีวิตที่เราพึงจะได้แบบมีความสุขกับการทำสิ่งที่มีคุณค่านะมีความทรงจำที่ดีๆนะมีการดำรงชีวิตนะด้วยความถ่อมตนนะด้วยความเรียบง่ายนะมีความประมาณตนนะมีความสุขใน ความสะดวกระบายเล็กๆน้อยๆนะ แบบสั่งสมทุกวันทุกวันเนี่ยคือแบบว่ามีความสุขเล็กๆน้อยๆทุกวันดีกว่าแบบ นานๆทีถึงจะมีความสุขใหญ่ๆมามี ลาภใหญ่ๆมาสักทีอะไรเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้น ความ ดำรงชีวิตนะที่เราพึงจะต้องมีความใส่ใจมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะ มี มีอะไรอ่ะมีมี มี มีจิตที่เมตตากรุณาต่างๆนะก็จะได้ทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จในในในชีวิตของเราได้นะเพราะฉะนั้น ในวิชาชีวิตตอนที่ สองร้อยแปดสิบแปด ในพระไตรปิฎกเล่มที่ หกสิบสาม นี้เนี่ยก็ถือเป็นเรื่องของการที่แบบว่าคนเราทุกคนก็ต้องตายบางคนเห็นกันเย็นนี้เช้าก็ตายแล้วนั้นเราต้องอยู่ในความไม่ประมาท นะหรือในเรื่องการทำจิตใจให้มีความร่มเย็น นะในเรื่องราวของมโหมโหสถชาดกหรือความเพียรในมหาชนกอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นหรือว่าความเป็นผู้มีอุดมการณ์นะที่ดีมี แก่นแห่งชีวิตที่ดีเหล่านี้เป็นต้นนะ เอ่อ เลือกทำแต่สิ่งที่ดีงามนะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะเราก็ สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จในชีวิตได้เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นการมองโลกในแง่ดีเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะในชีวิตของชาวโลก ความเป็นผู้มีใจเบิกบานความเป็นผู้ไม่ประมาทความเป็นผู้มีความเมตตากตัญญูเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เป็นยอดแห่ง หลักธรรมหรือแม้แต่ในการเดินสายกลางใน ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในวิชาชีวิตที่เราคุยกันมาเนี่ยก็ปรารถนาหลวงพี่ก็ปรารถนาที่อยากจะให้พวกเราได้ เข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต นะอย่างเช่นนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดง ในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรทำให้พระญาโกณฑัญญะบรรลุโสดาบันก็คือสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็ดับไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้น อะไรที่มันจะต้องสูญสลายมันก็ต้องมันก็เป็นธรรมดาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหล่านี้เป็นต้น ชีวิตคนเราล้วน มีทางเลือก ว่าจะเดิน อย่างดีหรือต่ำต้อย ชีวิต พึงใช้อย่าง ประดิษฐ์ประดอย มีความอ่อนน้อมและถ่อมตน มีอัธยาศัยที่ดีงดงามยิ่ง วิริยะอุตสาหะทุกสิ่ง ในแห่งหน มีความ เรียบง่ายในใจตน รักษา สุขภาพ ทั้งกายใจความสุขนี้อยู่ที่ตรงหน้า อยู่ที่ปัจจุบัน ขณะเช่นนี้นา จะบอกให้ อย่าตัดสินผู้อื่นเร็วเกินไป บางครั้ง เขามีทุกข์ภัย อย่างจริงจัง มีเมตตากรุณาประจำจิต ขอให้คิด สร้างประโยชน์เกื้อกูลนั่น ผลไม้ที่สุกแล้วย่อมหล่น เช่นนี้พลัน เหมือนเรานั้นสักวันต้องตายอย่างแน่นอน นั้นเป็นเรื่องในเตมียชาดก ส่วนในมหาชนกเช่นนี้นั่น บุรุษพึงมีความภาคเพียร เช่นนี้พลัน นรชนผู้นั้นย่อมงดงาม คนเขาเห็น แต่ประโยชน์ในโลกนี้ ไม่มีปัญญาสร้างบุญกุศลเช่นนี้นั่น เขาย่อม อาจได้รับผลของโทษ เช่นนี้พลัน ขอให้เรา มีความเบิกบานในจิตใจ มีอารมณ์เชิงบวกอยู่เป็นนิจ ทำกิจใดขอให้เป็นประโยชน์เช่นนี้ได้ มองโลก ในแง่ดี ตลอดไป ชีวิตนั้นย่อมดีได้อย่างแน่นอนขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่เราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎก เล่มที่หกสิบสามของฉบับมหามกุฏในเรื่องราวของเตมียชาดกว่า คนทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย ในมโหสถชาดก การทำให้ตัวเองมีใจที่เย็น เบิกบานในมหาชนกในเรื่องความภาคเพียรขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องท่านขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้ ดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้ทำบุญ ในวัดพระเจ้าเม็งรายแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดา ได้โปรดแจ้งให้ท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้ และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร